สวัสดีครับเพื่อนๆ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MENAT Channel นักท่องเที่ยวสายอุทยานแห่งชาติรับรองไม่พลาดช่องของเราอย่างแน่นอน เพราะที่นี่มีเรื่องราวให้เพื่อนๆได้มาสัมผัสบรรยากาศอย่างใกล้ชิด ด้วยความเคารพในฐานะที่เป็นแขกผู้มาเยือนที่ดี และที่นี่อุทยานแห่งชาติลานสางตำบลแม่ท้ออำเภอเมืองจังหวัดตากจะสวยงามหรือไม่เพื่อนๆติดตามรับชมได้เลยครับ
ตรงนี้พอขับรถเข้ามาภายในอุทยาน มาเจอจุดแรกก็คือน้ำตกผาลาดน้ำตกแรกที่เราจะเจอนะสามารถที่จะ กางเต็นท์ บริเวณริมลำธารน้ำตกได้เช่นเดียวกัน
จุดนี้จะห่างจากด่านเก็บค่าธรรมเนียมเที่ยวอุทยานประมาณ 200 เมตร ลักษณะน้ำตกจะมีขนาดเล็ก มีเพียงชั้นเดียว จะมีลักษณะเป็นหน้าผาหินแผ่นขนาดใหญ่ แต่ว่าไม่ได้เป็นแนวตั้งนะ เป็นแนวนอนลาดไปตามลำธารแบบนี้ ความกว้างประมาณ 25 เมตร มีความยาวประมาณ 40 เมตร ผมไม่แน่ใจว่าจะลงไปเล่นได้หรือเปล่านะ แม้ว่าจะดูแล้วน้ำตื้นแล้วก็มีความใสไหลลงไปตามธารเรื่อยๆเนี่ย แต่ว่าลักษณะหินเนี่ยก็จะ น่าจะมีความลื่นอยู่ น่าจะต้องมาระมัดระวังอันตรายพอสมควร หากลื่นไถลไหลลงไปตามแนวโขดหินแล้วเนี่ยคงได้รับอันตรายพอสมควร
แล้วก็ขับรถถัดขึ้นมาก็จะเป็นน้ำตกลานเลี้ยงม้า เสร็จแล้วก็ขับมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงจุดนี้นะที่เรายืนอยู่นี่ก็คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวตรงนี้ ก็สามารถที่จะ ไปเที่ยวชมน้ำตกได้อีกหลายจุด แต่ว่ารู้สึกว่าในช่วงนี้เนี่ย สถานที่ก็คงจะไม่เอื้ออำนวยนะครับ ยังไม่เปิดในบางจุด ก็สามารถที่จะลงเล่นน้ำในบริเวณน้ำตกลานสาง นี้ได้ ส่วนน้ำตกอื่นๆนี่ผมไม่แน่ใจนะว่า ในช่วงนี้จะไปได้หรือไม่
อุทยานแห่งชาติลานสางจังหวัดตากครับเช็คอินครับ หลังจากที่เราขับรถเข้ามาจากด้านหน้าด่านเก็บค่าธรรมเนียมท่องเที่ยวอุทยานประมาณสัก 5 กิโลเมตรนะครับ เพื่อมุ่งหน้ามาที่น้ำตกลานสางเนี่ย พอมาถึงตรงจุดนี้ก็จะถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยว แล้วก็ร้านค้าสวัสดิการอยู่ด้านหลัง ตรงนี้นะอยู่คู่กัน แล้วก็จะมีสะพานข้ามมา ลานจอดรถอีกฝั่งหนึ่ง สามารถที่จะกางเต็นท์ได้นะบริเวณลำธารแล้วก็ด้านหลังนู้นก็จะเป็นร้านค้า ถัดไปเป็นห้องน้ำแล้วก็ จะมีลานกางเต็นท์ อยู่ด้านในสุดอีกนะครับ อีกหนึ่งลาน ตรงนี้บรรยากาศก็จะเป็นลำธารท้ายน้ำตกแบบนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5 โมงเย็นแล้วนักท่องเที่ยวที่มาเล่นน้ำตกกันเนี่ยก็ทยอยกลับกันเกือบหมดแล้ว นะบรรยากาศก็จะ ค่อนข้างจะเงียบสงบลงไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่พวก นักท่องเที่ยวที่มาพัก แรมกางเต็นท์อยู่ตรงบริเวณนี้
อุทยานนี้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2522 จุดมุ่งหมายเพื่อรักษาต้นน้ำลำธารแล้วก็สัตว์ป่าไว้ ธารน้ำตกเกิดจากการเลื่อนตัวของเปลือกโลก เป็นแนวขวางลำห้วยทำให้มีระดับต่างกัน น้ำที่ไหลมาจึงเกิดเป็นน้ำตก ซึ่งรอยเลื่อนนี้เป็นจำนวน1 ใน 6 ของประเทศไทย หินบริเวณน้ำตกเป็นหินแปรซึ่งปกติจะพบอยู่ชั้นล่างสุดของเปลือกโลก ซึ่งต่อมาถูกยกตัวขึ้นด้วยแรงดันอันมหาศาลใต้เปลือกโลก ดังที่ปรากฏเห็นทั่วไปในบริเวณน้ำตกนี้นะครับ นี่ก็คือลักษณะเด่นพิเศษของน้ำตกลานสางแห่งนี้ ผมอยู่ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวบริเวณนี้นะ สามารถที่จะกางเต็นท์ได้ เลือกกางได้เลยบริเวณลานสนามหญ้า เลาะริมธารน้ำตกไปนะฮะ แล้วก็ข้ามสะพานไปกางอยู่ฝั่งด้านนู้นก็ได้ ด้านนี้ทางเข้าน้ำตกเนี่ยก็จะอยู่ใกล้น้ำตกแล้วก็อยู่ใกล้กับห้องน้ำนะ ก็สามารถที่จะ มากางเต็นท์แล้วก็ลงเล่นน้ำได้ เช่นเดียวกัน ประวัติความเป็นมาก็คืออุทยานแห่งชาติลานสางเนี่ย ตามตำนานโบราณเล่ากันว่าเมื่อครั้งที่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเสด็จยกทัพไปตีเมืองเชียงใหม่ครั้งที่2เนี่ยได้ทรงหยุดพักพลที่บ้านละแหง แขวงเมืองตากก็จะมีชาวมอญเข้ามาสวามิภักดิ์ด้วยเป็นจำนวนมากเลยทหารพม่าเนี่ยก็เลยตามพวกชาวมอญเหล่านั้นเข้ามานะสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีก็ได้เสด็จยกทัพไปขับไล่แล้วก็พลัดหลงกันกับกองทัพประจวบกับเป็นเวลากลางคืนแล้วเนี่ยสภาพพื้นที่ที่เป็นป่าเขารกทึบเนี่ยยากแก่การติดตาม กองทัพไทยจึงหยุดพักขณะที่พักกันอยู่นั้นก็ได้เกิดแสงสว่างขึ้นพุ่งสู่ท้องฟ้า แล้วก็ได้ยินเสียงม้าศึกร้องจึงรีบพากันไปยังจุดนั้นนะก็พบสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีประทับม้าอยู่กลางลานหิน มีแสงสว่างออกมาจากพระวรกายมีทหารพม่าคุกเข่าหมอบอยู่โดยรอบเลยแล้วก็ขณะนั้นเนี่ยเป็นเวลาฟ้าสางพอดี จึงเรียกบริเวณนั้นว่าลานสางนะครับ แล้วก็สถานที่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ประทับม้าก็ยังคงอยู่ในปัจจุบันบริเวณชั้นน้ำตกชั้นที่2นะบริเวณลานหินก็จะมีรอยเกือกม้าของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีอยู่ด้วย ประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติเมื่อปี 2522 อย่างที่ ได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้ครับเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นบริเวณลานจอดรถ ของศูนย์บริการด้านบนนู้นนะครับ ก็จะเป็นที่พักรับรอง แต่ว่า จุดที่น่าสนใจบริเวณลานจอดรถเนี่ยผมจะสังเกตเห็น ต้นไทรนะครับต้นไทรสวยแปลกตาขนาดใหญ่เลยอยู่ 2-3 ต้นอยู่ในบริเวณนี้ แล้วก็ไม้มีค่าอื่นๆขนาดใหญ่ เป็นจำนวนมากเลยนะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะครับ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นโพ หรือต้นโพมากกว่านะเพื่อนๆดูขนาดใหญ่มากเลย นะครับ ยืนเด่นอยู่กลาง ลานจอดรถ เดี๋ยวผมจะขอไปถ่ายรูปกับต้นไม้ต้นนี้หน่อยนะครับ ต้นใหญ่มากเลย ถัดมาอีกต้นหนึ่งตรงนู้นนะครับ เป็นต้นไทรรูปทรงแปลกตาดูนะฮะดูกิ่งก้านสาขาแล้วก็รากย้อยลงมาสวยงามแปลกตาเลยนะครับ เนี่ยนะฮะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เป็นลานกางเต็นท์ลานแรกนะอยู่ใกล้กับจุดลงเล่นน้ำตก แล้วก็ ถัดไปด้านในก็จะมีลานกางเต็นท์อีก ส่วนน้ำตกเนี่ยน้ำก็จะค่อนข้างจะ ใสไม่แดง แล้วก็ปริมาณไม่มากแต่ ไหลตลอดเวลาเลย ปริมาณน้ำไม่เยอะ เท่าไหร่ ค่อยๆไหลแบบนี้ตลอด ปริมาณคงที่ ดูนะเพื่อนๆอันนี้ผมกำลังเดินข้ามสะพานนะครับ เห็นไหมฮะ โอเค รู้สึกว่าด้านนี้ก็จะมีร้านกาแฟอยู่แต่ว่า วันนี้ไม่เปิดทำการแต่สามารถที่จะมานั่งเล่นฟังเสียงน้ำตกนั่งพักผ่อนผ่อนคลายได้ วิวดีเลยทีเดียวจุดนี้ เป็นโซนลานจอดรถ นักท่องเที่ยวจอดรถได้จำนวนมากเลยทีเดียวตรงนี้ ซ้ายมือผมนะ ร้านค้าสวัสดิการ ห้องน้ำ ถัดไปแล้วก็ สำนักงานของเจ้าหน้าที่แล้วก็ลานกางเต็นท์ ลานด้านในนะด้านหน้าผม ตรงนี้ถ้าใครต้องการความสงบหรือความส่วนตัวก็เลือกจุดนี้ได้เลยนะครับเพราะอยู่ห่างจากนักท่องเที่ยวพอสมควรนะ เนี่ยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ สำหรับวันนี้ผมจะ ค้างที่นี่1 คืนพรุ่งนี้ก็คงจะต้องเดินทางกลับ อาจจะมีเวลาเดินท่องเที่ยว ภายในอุทยานไม่มาก เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดติดต่อกันหลายวันพรุ่งนี้อาจ จะมีนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่เดินทาง บนท้องถนนเยอะนะคงต้องเตรียมตัวรีบกลับ เพื่อไปทำภารกิจ ต่อไป อันนี้จะเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะฮะ เป็นแบบนี้ ตอนนี้อยู่บนลาน ก็จะมี แสงสว่างไว้ตามทางรอบๆ แล้วก็อาคารสำนักงานต่างๆ เปิดไฟแบบนี้ บรรยากาศเงียบสงบนะ แต่ไม่เปลี่ยว นักท่องเที่ยวก็กางเต็นท์กระจายอยู่ ทั่วๆบริเวณ ตรงนี้ผมเดินมาตรงสะพานแล้ว มืดสักหน่อย แต่พอเลยข้ามสะพานไปตรงลานจอดรถด้านหน้านี้ แสงจากหลอดไฟของนักท่องเที่ยวกับแสงตาม เสาส่องสว่างรายทาง ก็ ไม่มืดเลยนะครับ จะเห็นว่าตรง ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ ตรงที่ไฟส่องสว่างเนี่ยครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่บนสะพานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปที่ห้องน้ำเดินไปตามทางก็จะมีไฟส่องสว่าง อยู่ที่ข้างทาง ก็สามารถเดินมาได้ เป็นทางเดินปูนแบบนี้ ที่ห้องน้ำก็จะมีไฟส่องสว่างอยู่ ก็ห่างจากลานไม่มาก นี่นะบรรยากาศ ตอนกลางคืน เผื่อว่า ใครที่มาพักแล้วก็อยากจะเข้าห้องน้ำในตอนกลางคืนนี้ก็ เดินมาได้โดยสะดวกเลยนะครับ ถึงแล้วนะฮะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติลานสางครับ เช้ามาตื่นมาเช้านี้นะฮะต้องขอบอกว่าอากาศสดชื่นบริสุทธิ์ จริงๆนะฮะโอโซนจากธรรมชาติสดชื่นบริสุทธิ์จริงๆนะครับแต่ว่าน่าเสียดายนะครับน่าเสียใจที่ มีนักท่องเที่ยวเนี่ยไม่มีจิตสำนึกในการท่องเที่ยว ก็เช้าๆเดิน จูงลูกมาเดินเลาะริมทางน้ำตกเนี่ยแต่ว่าดันมาสูบบุหรี่เนี่ยกลิ่นมันก็จะเหม็นคลุมไปทั้งบริเวณลานน้ำตก แบบนี้ถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่ไม่มีคุณภาพไม่มีความรับผิดชอบนะครับตรงนี้ผม รับไม่ได้นะต้องขอบอกเลยว่า ไม่มีความรับผิดชอบ กับสังคมส่วนรวม นะในการท่องเที่ยว ท่านอาจจะปฏิบัติตัวเป็นธรรมดาปกติเป็นผู้ปกครองที่น่ารักสำหรับครอบครัว แต่ว่าการท่องเที่ยวนั้นมีเส้น ขีดกั้นนะครับ ว่าสิ่งใดทำได้สิ่งใดไม่ควรกระทำ ก็ฝากไว้นะ แล้วก็เมื่อคืนนี้ผม ตั้งเต็นท์ไว้ตรงนี้นะฮะอยู่ใกล้กับลำธาร จุดนี้ก็จะเป็นที่พักนั่งสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไป ก็ไม่วายมีการสูบบุหรี่กลิ่นก็ อย่างที่บอกแล้วฮะว่า มันเสียบรรยากาศทำลายบรรยากาศจริงๆครับ ฝากนะครับจิตสำนึก สำหรับ นักท่องเที่ยวที่อาจจะไม่ทราบนะได้ปฏิบัติ ก็ท่านอาจจะเป็นคนดีคนรับผิดชอบต่อสังคม แต่ว่าการท่องเที่ยวนั้น ต้องมีความรับผิดชอบกฎกติกามารยาทในการท่องเที่ยวอุทยานครับ ประมาณนี้ครับ น้ำตกที่นี่ก็จะมีปลาพลวงเยอะเลย บริเวณนี้จะตัวไม่ใหญ่มากนักชอบอาศัยอยู่ในบริเวณน้ำสะอาดๆน้ำที่นี่สะอาดใส บริสุทธิ์แบบนี้ ก็จะไหลลงไปสู่ลำธารด้านล่าง ส่วนด้านล่างนั้นก็จะมีเป็นกลุ่มใหญ่ๆเยอะเลยต้นสะพานด้านล่างเนี่ยครับ เป็นกลุ่มขนาดใหญ่เลยก็จะอาศัยแล้วก็วางไข่แพร่พันธุ์อยู่ในบริเวณนั้น เนี่ยครับเพื่อนๆเยอะแยะเลยพวกนี้ ก็จะว่ายอยู่ในบริเวณลำธารตื้นๆแบบนี้ จะมีความไวปราดเปรียวมากเลย อุทยานแห่งชาติลานสางก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียว อยู่ไม่ไกลจากจังหวัดตากเดินทางมาไม่ยากนะครับ เหมาะที่จะทำกิจกรรมต่างๆมากมายสำหรับครอบครัวสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องลากันไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ
Bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh.